ອັນເພິ່ນນີ້ບໍ່ມີລູກເນາະ
บ่นางแต่บ่มีลูก
ເອົາລູກ ຄົນອື່ນມາ ລ້ຽງ
ขอลูกหมู่มาเลี้ยง
ອືມ
ว่านนี้
ຜົວ
มีลูกเทื่อหนึ่งสิให้ฟังหัศจรรย์มีลูก13เดือน
ຫູ
โห
นางแต่
ມີລູກ13ເດືອນ
อืม
ສະບາຍດີ ເອີ ອັນນ່າ
ไม่พานหมอ
โดย
ຖືວ່າຊັ້ນນະ ເອີ ມາຫາເພິ່ນ ມາ
เอ้า
นี่หยัง
ເອີ ເຮົາມານັ້ນ ອັນນະ
มีคนนำหาเจ้าแม่
ອ້າຍ ບຸນຄົງຫັ້ນນະ ເອີ ເຮົາມານັ້ນໃຫ້ວຽກເພິ່ນ
จะอยู่ไสเหรอ
ເຮົາຢູ່ສະຫວັນ ເຮົາເປັນຢູທູບເບີ ແລ້ວຊ່ວຍເພິ່ນຕາມຫາຍາດນີ້ເດ້
โอ
ແລ້ວ ຈຶ່ງໄປບ້ານກຸນ້ຳຂຸນ ແລ້ວ ຈຶ່ງອັນມານີ້
้ อืม เพื่อนไม่เรียก
ແມ່ນເພື່ອນມາລຽນ ແລ້ວກໍມານີ້ ແລ້ວ ວັນນີ້ຫັ້ນໄດ້ຍິນວ່າລົມກັນແລ້ວແມ່ນບໍ່ມື້ເຊົ້ານີ້
โอ้ โด
โอ้กับอ้าย
ແມ່ນ
โอ้โดยติดต่อกันได้มื้อเช้านี้
ເອີ ຜ່ານເລີຍບໍ່
แม่น
ເອີ ແລ້ວວັນນີ້ຫັ້ນເຮົາຍັງຊິຕາມຫາອັນເອື້ອຍເພິ່ນໃຫ້ນະ
นางแจง
ຜູ້ຊື່ ແຕ້
น่าอยู่บ้านนะ
โอ้น้องหันอยู่น้องสาวหลาอยู่บ้านดอนก้อย
ดอนก้อยเฮาไปแล้วมื้อวานน่ะ
ไปแล้วเมื่อวานเนี่ยบ่แม่น
บ่เห็น
ดอนก้อยน้ำเหรอ
ອັນນັ້ນ
มันก้อยมันโค้ง
ดอนก้อยดอนที่
แม่นเพิ่นไปแล้ววะ
ไปแล้วว่านเนี่ยบ่เฮาขี่เรือไป
ดอนฮีบ่ได้ไปไปแต่ดอนก้อย
บ่ดอนก้อยนั่นแหละดอนก้อยที่
อ่า เฮาบ่เห็น เพิ่นยังใส่ชื่อนั่นอยู่บ่หรือว่าแนวใด
อืม ผัวมันซื้อทศ
เด้บัดนี้ผัวชื่อเทิด
ผัวชื่อทนบ่
อืม
หักเพิ่นก็มายามกันอยู่บ่
มายามแม่นี่มาแม่เป็นน้องของแม่เพิ่น
ปัจจุบันเพิ่นก็อยู่ดอนก้อยแม่นบ่
บ้านเกิดบ่
บ่
อันบ้านนางแต่อยู่ดอนก้อยอยู่นำผัว
ไปแต่ แม่น
ผัวเลาชื่อหยัง
ซื้อทศ
ผัวชื่อทน
ผัวชื่อทน เลาอยู่ดอนกลางหรือหางดอน
ตัวนี้แม่ก็บ่ฮู้
เพราะว่าเมื่อวานนี้ไปแล้วบ่เห็น
ผัวชื่อทน ผัวชื่อทนน่ะผัวหั่นน่ะแม่ผัวชื่อหยังฮู้บ่
บ่
บ่ฮู้
รู้แต่ว่าผัวชื่อทนเนาะ บ่ยาก
เพราะว่ามันมายามอยู่แตะกี้มันแล่นเรือจาก นากระสัง
บ่แต่เพิ่นมายามได้จักปีแล้ว
โอ้หลายแล้วเว้ย
หรือว่าเพิ่น
ผัวเลาบ่แล่นเรือหั้นแม่
อืม
แต่นางก็สั่งไปไส
หรือว่าเพิ่นย้ายไปอยู่สมโภชบ่
ไปดอนก้อย หือ
เอานาง
หรือว่าเพิ่นย้ายไปอยู่บ้านใหม่สมโภช
เฮาไปเมื่อวานนี่คือบ่มีนางกระสัง
จังว่านี่เด้อแม่ก็บ่ฮู้หลายปีแล้วมันบ่มา
ผู้มื้อวานนี่มาเป็นหมู่กันนี่ชื่อหยังเกาะ ผู้ขับเรือนะ <laughs> ชื่อหยังเกาะผู้ขับเรือบัววันบ่ บัววันเนาะคือว่าเนาะ
บ่แม่บัดนี้หั้นผู้ชื่ออันนั้นอยู่ไสแกนอยู่ไสซะแม่
แกนอยู่สวรรค์
เลาอยู่บ้านอิหยัง
แม่บ่ฮู้แต่กี้มันมีโรงเลื่อยอยู่ อยู่อิหยัง ทั้งลงลำดวนนะ
ดงดำด้วน
อ้าวดงดำด้วนก็อยู่สวรรค์แหละ
ก็อยู่สวรรค์
ก็อยู่สวรรค์
ก็อยู่ในอันนะ
ก็ไก่สิเข้าสวรรค์นั่นเด้
อืม
นามสกุลเพราะว่าเพิ่นขึ้นแม่ก็พอเพิ่นแยกทางกับ
เฮานั่งอยู่ตังบ่
อันนั้น
โอ้เจ้าเห็ดไม่พ่อยขายบ่แม่
นั่งเอาตังย่างมาให้ลูก
บ่แม่เจะเห็ดไม่พ่อยขายบ่
หืม แม่น
โอ้
โอ้อันนั้นเนาะ
เจ้าบ่อันเอาอันไอ้ปุ่มกินนมไปยังเห็นไอ้แล้วว่าสิฟัง
เออ
โอ้
แม่หันเป็นน้องของแม่เพิ่นน้องผู้ที่ผู้หลา
เอาลูกบิกมาให้กันเลย เอาถุงเดียวบ่
บัดนี้ยามพ่อกับแม่เพิ่นแยกกันเพิ่นยังน้อย
โดย
เออ
แม่เพิ่นก็ ตอนหนึ่งบ่ให้ป้าเพราะว่าผัวเพิ่นเป็นทหารเลย
ยับมาไกลๆบ่ได้ยิน
ผัวแม่เป็นทหาร
ผัวของแม่ทุกคน เพิ่นก็ลงกันแล้วกันว่าเพิ่น
โอ้พลอยบุญคงนี่เป็นทหารบ่
โอ้เพิ่น
เราอยู่ไสเดี๋ยวนี้
ก็อยู่สวรรค์นางแก่นก็อยู่นำกัน
โอ้
โอ
อยู่นำกัน้เลยบ่
เอ้ยแกนอยู่น้ำพอ
มันก็เอาผัวแล้ว
อืม อยู่บ้านดงน้ำด้วนบ่บ้านแล้วค่ะ
มันมีโรงเรือยเด้รักยังรักษาวะหรือรักหยัง เพราะว่าลงมาอยู่วัง7-8 ปีขึ้นหลัง นาง
อืม
แล้วก็ได้ถามอยู่ว่าหาน้องเราที่เสียไปค่ะ
แกนมา อ่ะ
อ้ายที่เสียไปค่ะ
คงนี่เป็นอ้ายโกกหมู่
โอ้แล้วก็ได้ถามอยู่บ่
ถามเสียใจลูกสืบบ่ออกบ่ค่ะ
ก็สืบหาอยู่แม่นบ่ เออ
ก็ถามหาแล้วทุกลูกแม่เดียวกันเนาะ
อืมคิดฮอดแล้วเนาะ
ไปใจหน่อยๆเหมือน อายุ 11 ปี
อืม ไปละ
บวชอยู่ผาเหลือง
โอ้ได้ยินเพิ่นว่าอันแม่เพิ่นเอาไปถิ่มบ่หรือว่าเอาไปหนีสงคราม
แม่ให้เอาไปฝากไว้นำหัวลุงอ้ายของพ่อ
อันนี้ทีมงานนะคะทุกคน
ไปเอา ลูกนี่ไปฝาก
อืม
ทีมงาน
แต่ว่าเพิ่นว่าแม่เฮาเข้าใจหัวอกของเพิ่นแน่
ที่มาด้วยกันนะ
บ่แม่นแม่ถิ่มลูกแม่เลี้ยงบ่ไหวเพราะว่าลูกมันหลายคน
เออ
ลูกสี่คน บัดนี้ก็มาถิ่มให้ตั้งแต่น้องนี่เลี้ยง
เออ
แม่เพิ่นก็ไปเลยขายสิ่งขายของยามบุญยามศีล มีไผนอนเฝ้ามีแต่แม่
เออ ยับเข้าไปอีกได้ยินบ่
เรียกว่าบอกอัน แม่เพิ่น ไปเปิดกบยามฝนเด้ ให้เขาเอาตะคงนี่แหละตะคงยังล้างให้อ้อยบ่เศร้าน่ะสาวให้น้ำตัวบาดนี้
อืม <laughs> เออ <laughs> หายนำกัน
ให้น้ำกันหยังวะ
อืม
โจเว้าแล้วก็หัว นางตังมายังบ่อยู่เทิงเฮือน
บ่เอาหน่อย
เฟซอีหยัง ได้แล้วติได้เฟซได้หยังกันแล้วติ
ได้ล่ะลูก
ๆอืม
ได้มื้อเช้านี้
อืม
แต่กี้โทรศัพท์จะนั่งมันตายก็เลยบ่ได้อัน
อืม
นั่งไหมเฮ้ย
นั้น อืม
นั่งเตียงบ่แม่
เอาพากันไปเล่นหลังบ้านลูกพากันไปเล่นหลังบ้าน
มานั่งพี่บ่แม่
โอ้ยน้ำกินเด้อลูกเฮา นี่จะน้ำอันนี้ น้ำซุปเฮาเบิด
อืม
ไปซื้อมาให้ลูก
อันน่ะ อันต้นอันนี้อยู่สวรรค์นี่ อยู่บ้านดงน้ำด้วนเนาะ
เออเจ้าว่าอยู่หันแถวบ่มีโรงเรือใหญ่ๆ มันอยู่คุ้มใดแม่บ่ฮู้แม่บ่เคยไป
โดย อ๋อ
แต่ก่อนมีค่ายทหารตัวอยู่หั่นแต่ข้าวแม่ยังเงาะ
โดย แม่นเดี๋ยวนี้ก็ยังมีอยู่
บ่ นั่นล่ะถามเบิ่งแถวหั่น
อืมเพิ่น
แกนคือ
สแกนเนาะ
เออแกนแกะบ่
บ่ยากดอก
ลูกเพิ่นซื้อหยังผู้สแกนนี่
แม่นแกะ โอ้ย มีแต่ฮู้จักแต่ว่าบักพุดบักซ่า แล้วก็ บัก ผู้หลามันจักคือจะหำหน่อยบ่ แต่มันบ่ทันหนีแต่บ้าน
โอ้ อ่า และอันพอนี่ซื้อหยังก็พอซื้อก้าบ่
อืม พ่อกา
พอก้า
หากแม่บ่ฮู้นามสกุล
อ๋อเพิ่นเป็นทหาร
เออแต่ก่อน เที่ยงนี้เราก็สิออกแล้วของเราเฒ่าเด้อ
เพิ่นจักปีแล้วเดี๋ยวนี้
โอ้บ่70ปลายก็มอ80จ้ะ ตั้งแต่แม่ยัง60ปลาย66ปี
อืม
ไอ้เขาพี่อ้ายโกกงอยพี่อ้ายเลย
อืม
จะมีเบอร์บ่แม่คนชื่อแกนอยู่บ้านดงลำดวนน่ะ
บ่แม่บ่มี
เอาตอนเรามายามบ่ได้เอาเบอร์ไว้บ่
แต่กี้มีลูกมาสมัยกูมื้อนี้มันเปลี่ยนดู
แสดงว่าเรามาแต่กี้พู้นแม่นบ่
อืม
เพิ่นมาแต่ปีได้แต่ก่อนนี้
เออ
อืม
ได้แล้วบ่5 ปี
โอ้โหบ่ว่า
<laughs>
มันกันหาปีกันนี้เนาะ
ฮะ
อืม
โอ้แสดงว่าเอื้อยแกนนี่ไปอยู่นำพ่อ
อืม
พ่อเป็นทหาร
บ่เออแต่ก่อนเป็นทหาร
แต่เดี๋ยวนี้เขามีโรงเรืออยู่ดงลำดวน
อืม
แสดงว่าเขาเจ้าก็มีติเนาะ
ก็บ่แม่นโรงเรือแล้วหรอเราอยู่ไกล
โอ
โอ้เราอยู่ไกลห้องเรือย้
เพิ่นบอกน้าสาวพยายาม
บ้านดงลำดวนก็เมืองไกรสอน
อืมก็อยู่บ่อนค่ายข้าวจี่หั้นเด้
บ่ยากคัน เออ โอ๊ยบ่ยากคันรู้ปานนี้แหละเราสบาย
แต่มันก็ยากอยู่ได้มันเป็นเมืองเนาะมันบ่คือแบบบ้านนอก
นี่มันยากคนชื่อแต้นี่ที่เราไปเมื่อวานนี่ค่ะ
เพิ่นว่าน้าสาวเพิ่นบอกนำน้าสาวเลี้ยง น้าสาวบอกนำหลานนี่จะให้เราบ่คือเจ้าเพิ่นว่า น้าสาวเบิดให้เราอยู่ มีแต่หัวว่าเดียว
เออบ่คิดว่าสิได้มาเจอกันแม่นบ่
บ่แล้วลูกคิดแต่ว่าสิแจกข้าวเว้นปลาเท่านั้นแหละ
เอาและ ได้ โอ้และเฮ็ดจั่งใดคือว่าอั่น
สิเฮ็ดบุญให้ ของบางเปียวพวกแม่มื้อเฮ็ดบุญเด้
เฮ็ดบุญให้อ้ายบุญคงนี่
บ่ให้แม่เพิ่น
โอ้ให้แม่เลา
อืม แม่เมื่อเฮ็ดบุญให้แม่ให้พ่ออ้ายเอื้อยเจ็ดกอง
อืม
เมื่อกับน้องชายเนาะ
แม่เลาเสียตอนอายุจักปีแม่
โอ้เสียมาอันนี้ก็หลายปีแล้ว
ได้แล้วบ่ 10 ปี
หลายแล้ว
โอ้แสดงว่าเลาเสียแต่เหิงๆแล้ว
อืม
แม่เลาเสียเนาะพ่อเลาจั่งไปเอาเมียใหม่เนาะ
บ่เอาก่อน เว้าจังซี่คือขายกันลูก พี่อ้ายดินสาวก็เสือตากัน
โอ้พ่อเลาหลิ้นสาว แต่เดี๋ยวนี้เลาก็ยังมีชีวิตอยู่แม่นบ่แม่
มีชีวิตก็สิเฒ่าแน่นะ
เฒ่าก็สิบ่ส่ำแม่ตะหวา
มอง 40บ่ทันซ้ำแหละ
โอ้ 40บ่เฒ่า
มองสิเกิดปี72โอ้ 1972
โอ้อยู่ก้อยน้ำเนาะ ผัวเลาชื่อหยังเกาะ
สีทศ
สีทน
อืม นางแต่เราเป็นคนบ่มีลูก เราขอลูกเขามาเลี้ยง
เลาบ่มีลูกแม่นบ่
แต่โอ้บ่ เราขอลูกเขามาเลี้ยง
เลาบ่ได้เปลี่ยนชื่อบ่ไปอยู่พู้
บ่
มีเบอร์เลาบ่
บ่มี
แต่เราติดต่อบ่ได้เลย
ของ
มัน
บ่ได้ติดต่อกัน
เออ
แต่ติดต่อกันน่ะได้จักปีแล้วแหมแต่บ่ได้พ้อกันน่ะ
ช่วงหนึ่งหัน มา แต่มอง4-5 ปีน่ะ
ก็บ่เฮิง
ช่วงนั้นร้านโทรมาอยู่
หวัง4-5 ปีหลังนี่
ลานบ่มีเบอร์ลานบ่
อืม
แต่เรายังว่าเราอยู่ดอนก้อยแม่นบ่
อืม ของแม่บ่เคยไปยามเขาจักเทื่อมีแต่เขามา
อืมอันเพิ่นนี่บ่มีลูกเนาะ
บ่นางแต่บ่มีลูก
เอาลูกคนอื่นมาเลี้ยง
ขอลูกหมู่มาเลี้ยง
อืม
ว่านนี้
พวก
มีลูกเทื่อหนึ่งสิให้ฟังหัศจรรย์มีลูก13 เดือน
หู
โห
นางแต่
มีลูก13 เดือน
อืม ท้องบักใหญ่ เบิดบ้านดอนก้อยมาหุ่มเบิงปลูกผามปลูกหยังแล้วเรียบร้อย
โอ้ เฮารู้แล้วเราต้องไปถามว่าเอื้อยแต่คนที่ถือพาลูก13เดือนผัวเลาชื่อธง
เกิดขึ้นบ่เกิดจักเทื่อ บัดนี้มือเจ็บเบิดบ้าน
หมดบ้านบ่เขาไปเบิ่ง หาพ่อบ้านคือบ่รู้ซะเราถามว่านนี่
เออ เอาเฮาบ่ได้ถามเรื่องจักแหละ
ไว้ย้านพ่อบ้านใหม่ฮะ
บัดนี้ลูก บัด
เขา
เออ
สิไปหันเห็นแต่ห้อยตีนอยู่หัวขะไดเขาว่าท้องนี่ก็แปรลงซื่อๆ
เก่า
อ้าว
อ๋อ
คนหัศจรรย์ยังวะ
โอ๊ยเราต้องไปหาบ่ยากคันเรารู้แบบนี้
อืม
โอ้หมายถึงว่าถือผ้าแล้วบ่เกิดจักเทื่อ
อืม จนถือว่าจนมาหอดบ่าวอยู่บ้านปากซอย
แป้ลงซื่อๆแล้วบ่ได้มีหยังในท้องหั่น
อืมแปรลงซื่อ
บ่แม่นเพิ่นเป็นพยาธิเป็นหยังบ่
ๆบ่
บ่
ไปกวดทุกหมอแม่ก็ว่าดุ
ฮะ
กูเคยอ่านอยู่ในประวัติศาสตร์
เป็นหยัง
อันเขาเอิ้นว่าอิสังลูกคนมีบุญลูกพระเจ้าอิสังหั้นเดะมาเกิดแล้วบัดเกิดแล้วเป็นรอยตีนย่างหั้นเดะ
บัดไปนี่เห็นแต่ห้อยตีนไว้อยู่หัวข้างใน เขาเห็นแต่เท่านั้น
ฮอตีน
อ๋อ
ฮอตีนเด็กน้อยนี่บ่
เออ น้าสาวหลานบ่เคยเป็นมันว่าเสื้อแนวเฮาเคยเป็นอยู่บ่บ่เคยมีดอกหูบ่เคยได้ยิน
เออ
ก็มาเป็นแต่หลาน
โอ้แล้วเป็นแนวนั้นเนาะ
ถามเบิ่ง ผู้เดาบ่มีลูกหั่นเกิดบ่เกิดจักเทื่อหั่นว่าซั่น ท้องนี่ก็แป้ลงเด้อสบายคือพวกเฮา
อืม โอ้แบบนั้นเนาะ แล้วก็มีข้อมูลตัวนั้นอีกชื่อทนนี่นะผัวเพิ่นนี่ชื่อทนเนาะ
บัดนี้คันบ่ฮู้จะถามเบิ่งมีบ่พวกกรคนดอนเปือยเสี่ยวเป็นเสี่ยว
พอกอนดอนเปื่อยเป็นเสี่ยวกับไผ
ผัวแม่ทอเป็นเสี่ยวก็บักสีโทษ ถามพวกกรสิฮู้
เป็นเสี่ยวกับอ้ายสีทน สีทนนี่ก็ต้องเฒ่าเลยแหละ
เฒ่า
สีทนแม่นผัวเพิ่นตัว
นางแต่เอาผัวเฒ่า
แม่นพวกสีทนนี่พวกไอ้แต่
เออ
เราอยู่บ้านเราอยู่นี่อยู่กลางหรืออยู่ห้างหรืออยู่ท้ายดอน
บ่จักแม่ จักว่าอยู่ถ่ายดอนหัวดอนอันโห
เมื่อวานนี่เราไปนี่กลางดอนกับท้ายดอนแต่บ่ได้ไปหัวดอน
เอาหัวเดินทำไมไปบ่
บ่ได้ไปเราบ่ได้พาไป
อืม
เพิ่นบอกกูว่าเอาอ้ายคือบ่โง่ขึ้นทางหน้าหัวดอนเลยมันค่ำแล้วว่ะ
ว่า
แล้วก็ออกมาเลย
หัวดอนก็ทางเจ้าขึ้นนั่นแหล้ว
ทางข้อยขึ้นกับบันดาฮีถาด
หัวดอนเจ้าสิอยู่
ข้อยไปขึ้นอยู่วัดอยู่กลางอยู่ลุ่มพู้น
โอ้
อ้อ
เออแล้วมีแต่ข้อมูลส่ำนี้เนาะ อิหยังอีก
ก็ หลายปีแล้วบ่ได้ติดต่อจังว่าเว้าอยู่
เขาคือบ่รู้เนาะ
พวกเฮาเฮ็ดบุญก็เว้าน้องกับน้องชาย
บ้านมันใหญ่เดะดอนมันใหญ่บางเทื่อเขาอาจสิบ่รู้เราสิรู้นำแต่ว่าเลาถือพานี่ วานนี้เราก็บ่รู้ชื่อผัวเลาอีก
เออ
ลองถามพ่อเพียรเบิ่งอั่นเลาคนอยู่กับหั้นอ้ายเอื้อยน้องเขา มันบ่ยากดอก
ถามหาพวกก่อนเด้อตองมันง่าย
ลองถามมึงดู
โทรถามพ่อใหญ่ค่ะเพียง
พวกก่อนนี่คนดอนเปื่อย
เบิ่ง ข้อย แต่ก่อนข้อยบวชนำอาจารย์สาเลาอยู่ดอนก้อยคือกัน แต่เลาสึกเดี๋ยวนี้เลาสึกนี่แล้วเลาบวชคืนจักเลาไปอยู่วัดใดบางคนเขาว่า
อืม อาจารย์คันว่าอาจารย์ต้องรู้ว่าคนถือพาฮอด13เดือนมันต้องช้า
ว่า
อ้อ
บ่มีเบอร์ติดต่ออาจารย์บ่ บ่มี
ปี2009
โอ้โฮ 2009
11 ปี
ก็มีอยู่ดอกลูกหลานเลาอยู่หลักแปดอะ
อืม
เลาเป็นจั่วครูบาอยู่ คือว่าไปก็ไปถามบางทีเขามีพี่น้องอยู่หั้นโทรถามเขาก็ได้
เพิ่นก็อยากให้ แม่ไปอยากให้ไป ไปเอาปลาแดกไปหยังมากินเพราะว่าบ้านเฮามันบ่มี
บ่
เบิ่งสิถ่ายรูป
ปลาแดก บ้านเฮานี่มันอึดเนาะ มาที่หาสาว
คืออยู่ใด คือกับอ้ายบุญคง ตาเลานี่
ไปคอยฮะ
อืม เบิ่งข้อยสิถ่ายรูปลูกเจ้า
เออก็คล้ายๆเนาะ
หนึ่งสองแนมกล้องแนมกล้อง
จะเราว่าให้น้องสาวหนีจากแม่เด้อแม่เฮา
สาว
หลานแต่ละคนขอ
บ่ถือกันดอกเนาะอ่ะฮับ
อืมบ่ถือ
มานี่ลูกของเอื้อยผู้
สนาง
ได้แล้ว
เอื้อยเดียนนี่
เออ
เขาโรงเรียนอยู่
จะเป็นลูกแม่เฒ่าพานนี่
อยากได้เครื่อง
ไปได้
อยากได้เครื่องพ่อแม่บ่ซื้อให้คนแม่ถูกเนาะ
อ้าว
มาหาหน้าสาวน้องสาวพาปลูกถั่วหมักแตงพอหาย ห้องยามนี่แม่ขายหมักถั่วหมักแตงนี่อยู่บ้านมาอยู่นี่ยังปลูกลูกเดี๋ยวนี้แม่เฒ่าแม่เศร้า ขั้นไปขายเฮาบ่มีรถมีด่างหาบเดี๋ยวนี้เขาว่างเตา บัดนี้กลับมา เขาซื้อเป็นผู้บ่มีเงินก็เอาเป็นเขาหาบเขาขึ้นมาลูกเอ้ยชีวิตแม่ บ่คิดว่าชีวิตแม่สิได้ส่ำนี้ ก็ยกย้ายมาแต่บ้านขายไร่ขายนามา เพื่อนก็หมางมาเฮ็ดใหม่
อืม
บัดนี้ มาซื้อนาอยู่นี้แต่กี้พ่อเป็นทหารอยู่นี่เด้ พ่อแม่เคยมาอยู่นี่เลยตั้งแต่ก็บ่ได้มาจากบ้าน
เพิ่นก็ยังอยู่บ่
ไป
อัน พ่อสุขอะนะ
ยัง
โอ้เพิ่นเข้าไปอยู่บ่
นี่เพิ่นไปเฮือน
อืม
ไปเฮือนร้านเกิดลูก
โอ้
ท่านอยากเห็นเพิ่นสิให้นางเกิด นางเอิ้นพ่อมานี่นะ แล้วเป็นพญาจังว่าแล้วออกพักผ่อน
โอ้ เพิ่นเป็นหยัง
น้าสาวหลานดีใจล่ะ
อืม
น้าสาวเรียนยังมาบ่ถูกปานใด
อืม
สาวเรียนเพิ่นมีครอบครัวเพิ่นก็ บ่อยากกำได้แล้วลูกเพิ่นก็หลายเนาะ
อืม
ก็มีแต่น้าสาวที่ของน้าสาวบ่ทันมีผัว น้าสาวตีเบิ่ง
อืม
ยามแม่เพิ่นหนีไปหันมา นางแต่ขี้เหนียวขออนุญาตลูกจ้ะ แม่นอยู่นำแม่เบิด
อืม
นอนกลางค่ำกลางคืนไข้หนาวข้าวหอดก็แม่น น้าสาวนั่นแหละเบิ่ง น้องผู้อยู่อัตตปือหันว่าบินหัน โอ้ยเราบ่สนคนดอกเพิ่น
เออได้ยินอยู่เลาเว้าคืนนี่ว่ามีพี่น้องอยู่อัตตปือชื่อบ่าววินน่ะและกูเว้าเรื่องเขื่อนแตกสู่เลาฟังหั้นเด้
ฮะ
เพิ่นอยู่เมืองสามัคคีไซบ่วิน
บ่แม่นติเมืองเขื่อนแตก
บ่
จดแหน่
อยู่เมืองสามัคคีไซแต่กี้เพิ่นเป็นหัวหน้าธนาคาร พัฒนาลาว
อืม โอ้ย
ฮอดแล้ว
แฮ่งง่าย
<laughs> โอ้ยจนได้นอนขาเนาะ ฮอดแล้ว ฮอดแล้ว
พ่อเพิ่นก็อยากจังซี่ล่ะ
ฮะ
พี่อะ
นางจดแหน่ว่าคนชื่อบินหั้นอยู่เฮ็ดเวียกอยู่ธนาคารลาว พัฒนาลาว
เดี๋ยวนี้เออเดี๋ยวนี้เพิ่นพักผ่อนแล้วเด้
ฮะ
เขาอายุ60แล้วก็ออกแล้วว่ะ
โดย อ่า เฮ็ดเวียกอยู่ไสเกาะ
ธนาคารพัฒนาลาวเป็นหัวหน้า แต่ว่าออกกินบำนาญแล้ว
อ่า
อืม ออกแล้ว
เฮ้ยเอาอันนั้นมาตั้งบ่
ตังอยู่เทิงเรือนหั้นนะลูกตังเฮา
โดย เอ๊ะนะอัน
เลาชื่อบิน ชื่อบิน
ชูบินชูบิน
สุบิน
อืมเมฆสว่างนำ
เฮ็ดเวียกอยู่ เมฆสว่าง เขียนนามสกุลพร้อม มีเบอร์โทรบ่แม่
อันนี้เฮ็ดหยัง
นี่
เฮ็ดเวียกอยู่ธนาคารพัฒนาลาวอยู่อัตตปือ
อ๋อแต่ว่าจะไปเฮ็ดหยัง
พี่น้องเลาละถามคือ
โอ้วะ
น้าบ่าวเลา
โอ้ฮู้แล้ว อ่าเจอแล้วเนาะ
เพิ่นได้โดมกันแล้วคันบ่าวน้องไผ่จังโทรมาบอก
โอ้เลาลมกับบ่าววินแล้วบ่
ได้ อืม น้องไผ่โทรมาบอก
โอ้แสดงว่า
อ่า
ว่าอัน เออฟานจะฮู้บ่ ว่าหลานผู้ชื่อคงหั้นอยู่อเมริกาบ่จัก
โอ้แสดงว่าทางธนาคารผัวเลาเฮ็ดเวียกธนาคารเลาประสานงานมา
โอ้เพิ่น
จังว่าติ
เออเลาโทรมาบอกประธาน
เอ้าอันเด้เอออ้ายอันติดต่อกันได้จั่งใดทางอันทางอัตตปือน่ะ เพิ่นเห็น YouTube บ่หรือว่าทางอันทางดอนผู้นำคุณติดต่อไป โอ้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 อยู่ไทยอาๆติดต่อให้
นางแหนมอยู่ไทย
โอ้เขาเป็นพี่น้องกันเด้
เออ
แหนมโดกปลาเลีย โดกหาสาวเลีย
โอ้ลูกน้าสาวเรียนเด้นะสิแม่นน้าสาวเรียนเลาเว้าสู่แม่ลูกเลาฟัง
อา
แล้วบัดนี้ลูกเลาผัดรู้จักกับคนชื่อบินอิหยังจั่งซี้นะเขาเป็นหมู่กันในเฟซแบบเราเป็นพี่น้อง
เออๆ
เราต้องติดต่อ ชื่อแต่นี่บ่ยาก
แต่บ่ยากเดี๋ยวอันนั้นเดี๋ยวทิพย์ถามเอาข้อมูลนำเพิ่นก่อนเด้ออ้าย
บ่ยาก
โดยๆ โอ้บักอันมันอยู่ไกลอยู่คันว่าอยู่พู้นน่ะที่ไปสวรรค์ตลอดอยู่
บ้านดงดำด้วน
เดี๋ยวอันน่ะได้ข้อมูลจั่งใดแล้วสิบอกตื่ม
คงบ่ถามเอื้อเดียนว่าลูกมันยังอยู่บ้านบ่
ลูกผู้ใด
เพราะว่าผัวเก่ามันอยู่บ้านผัวนางแก่
เออ ผัวได้เบอร์ผัวเรามาแล้ว เออแกนหั้นน่ะ
เบิ่งไหม เบิ่งไหม
มีแต่ว่า เอาเบอร์ถามผัวเบอร์ถามเบอร์ผัวเอื้อยแกนว่าเบอร์เอื้อยแกนมีบ่
อืม อันเออ
เบิ่งไหม
เดี๋ยวอยากโทรหาผู้เสือบัววันบัววันนี่นะ
เบิ่งสิถ่ายส่ง นางมึงถ่ายกับแม่พานแหน่ กูสิส่งให้อ้ายบุญคง
เอ้าเป็นหมู่กันหวะ
นำบ่ เอาหนึ่งสองแม่พาเอามือออก หนึ่งสอง หนึ่งสองยิ้มแหน่กว่า
<laughs> จะให้ยิ้มจะได้ไว้เนาะ
เออ
แสนเนาะ จักเพิ่นซื้อจั่งใดเนาะเป็นหมู่กันมื้อวานนี้ค่ะ เพิ่นส่งหายไปอยู่ เด้ๆนี่เนาะ
ผัวเราน่ะคนกลับบ้านดอนก้อยติ
อืม
แม่อาย
บ้านผัวล่ะดอนกอย
เร็วๆติดต่อผู้นี้ก่อน ฮัลโหลสบายดี ตอนนี้อยู่บ้านโนนสัมพันธ์เด้ผู้นี้เป็นอันนั้นเป็นน้องแม่ของอ้ายบุญคงอ้ายบุญคงที่ให้ตามหา
โนนสัมพันธ์
น้องสาวชื่อแต้นั่นแล้วเพิ่นว่าคนชื่อแต้แม่นคนที่ถือพา11เดือนตอนนั้น
13 เดือน
เออ 13เดือน มีบ่
อยู่ดอนก้อย
ผัวเราซื้อ
ดอนก้อยมันมีจักรอน บ่แม่นดอนเดียว
เพิ่นผัว เพิ่นชื่อทน
ดอนเดียวบ่
ผัวเพิ่นชื่อสีทน
เราแลนเฮือข้ามห้วยแม่ซังข้ามห้วย
เลาแล่นเรือข้ามห้วยแม่ซังว่าซั่น
ตาอยากพาแม่สังเมื่อดอนก้อย
ผัวเราค่ะ
แม่น รู้จักบ่
เออก็เมืองโขง
อันเคยได้ยินข่าวอัน คนชื่อแต้ถือพา13เดือนบ่ แม่น <laughs> เพิ่นว่า
บ่ได้มาเบิ่งพ่อบ้านเนาะ
เจ้าฮู้จักบ่พ่อก่อน
คนขับขี่เรือเมื่อวานนี้
ก้อนดอนก้อยโอนดอนเปื่อย
โอ้ยเมื่อวานนี้ลืมมาเบอร์พอบาท เฮาไปบ่คุ้ม
คันฮู้จักคนดอนเปื่อยหันถามว่าพ่อกรผัวแม่ทอนหัน หักเล่าเด้อกันแล้ว
นางเขียนในพอกรผัวแม่ทอน
เป็นเสี่ยวกันกับสาวทนผัวนางแต่ จะลองถามเบิ่ง
พอกรหัน
นั่น แม่นบ่
บ่ซื้อทอนตัวนี้ซื้อทอนคนดอนเปื่อย
เมียเราซื้อหยังเกาะ
ทอด
เมียเราซื้อท่อน
แม่
เราหันซื้อพอหยัง
ก่อน
ก่อน
ก้อนเมียซื้อท่อนเป็นเสี่ยวกับไอ้ทนผัวเอ้ยแต่
อืม เออ
แต่ว่าเอ้ยแต่อยู่บ้านดอนก้อย
อืม หากพอก่อนวัง2 ปีคืนหลังนี่เรามายามอยู่
อืม ว่า
อัน มาแล้วก็ได้เบอร์
เบอร์เด้
เฮาเมื่อ
โอ้ได้เบอร์
ก็เมื่อให้นางแต่ก็โทรมาอยู่
เออ
มาช่วงในยะหนึ่งบาง น้า น้องเมียอะไรบักซักนี่มันสิอยู่ไสเด้ว่ามันเฮ็ดเวียกอยู่ปากเซ
นั่ง มึงวางซ้ายนะ
อ่าเดี๋ยวทำเอาข้อมูลเพิ่นก่อนเด้อ
ให้เราสืบเบิ่ง
เดี๋ยวโทรใหม่
พอก่อนนี่คนดอนเปือย
โอเค
เป็นเสี่ยวกันกับสาวทน
อ่า
นางกลัวอายอันนี้คือบ่บอกปานนี้ปานใด
บ่ฮู้เนาะ
แหละแต่เนาะ
ต้องไปถามคนใดบัดนี้พ่อบ้าน
คนบ่คือกันได้ลูกบ่คือกัน
ถามพ่อบ้านแม่นคนมันบ่คือกันบางเทื่อเขารู้แต่เขาบ่เว้า
แต่ ลูก อืม
คันเรารู้ปานนี้แหละกูว่าบ่ยากดอกทุกคนต้องลงวัด คนในบ้านทุกคนบ่มีไผสิบ่ลงวัด
มื้อใดเขาลงวัด วันศีลเนาะ
ความหมายกูเว้าว่าเราต้องไปถามครูบาประกาศใส่ปากเลอ
เออเออเนาะ
วู้
เดี๋ยวข้อยสิถามคนนั้น
เออลองทำ
ถามไปเบิ่งหลายๆคน
คันมีแต่ว่าเราผู้เดียวนำหามันบ่ไหวดอกเฮ้ยเราต้องใช้ทีมงานก็คือวัด
เออ <laughs> วัดก็เป็นทีมงานนะเว้ย
แต่ว่าเจ้าก็เคยเห็นหมดเนาะแม่เนาะเอื้อยเอาน้องเลาเนาะ
แม่บ่เฮ็ดยายแม่เป็นคนเลี้ยง
เออ
แม่เป็นคนเลี้ยงของแม่เพิ่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
เลาเสียใจเนาะผัวมีผู้ใหม่เนาะ
เออสิว่าเสียใจก็แม่นหาเงินเลี้ยงลูกนี่แหละ ให้น้องให้แม่เบิ่ง
เลาก็จ่มอยู่ได้เมื่อคืนนี้หั้นเลาเว้าว่า
อืม
แม่เลาอยากรู้ว่าแม่คือไปถิ้มเลาอยู่วัด
บ่แม่นแม่ถิ้มเลี้ยงบ่ไหวแล้วก็เอาไปฝากหัวลุง
เอาไปฝากเมียน
อยากให้ลูกหั้นมี
ช่วงนั้นมันก็ตีเสิกตีเสือแม่นบ่
อยากให้ลูกมีความรู้ฟังแต่เพิ่นว่า
แต่กี้แม่นนะแต่กี้เรียนแต่อยู่วัดเนาะ
บ่แม่นลูกยึดอำนาจมาเนาะ เริ่มปี72นี่สงครามโลกแม่นบ่ล่ะ
อืม
คันสงครามโลกก็จั่งซั้นบ้านเมืองเราอึดอยากขาดแคลนตั่ววะ
แม่นบ่มีอยู่มีกินประชาชนทุกข์ยาก
อืม แม่ก็ดิ้นรนหาสู่ลูกกินลูกเอ้ยชีวิตผู้หญิงบ่รู้หาแล้วก็หาขายปิ้งเป็ดปิ้งไก่เนี่ยยามบุญยามศีลนะบ้านนอกเรา ก็หาไปจั่งซั้น บัดนี้ลูกน้อยๆจั่งซี้นางแต่นี่น้อยกว่านี้ นางแต่น้อยกว่านี้
อืม
ให้แม่เลี้ยง ป๋าบัดแต่บุญงานบุญวัดบ้านนั้นบ้านนี้ บ้านนั้นมีบุญมีหยังเพิ่นก็ไปขายของเอื้อย
แต่หั้นใด
แม่ของพระคง
ไปขายเครื่อง
เออไปขายเครื่อง แล้วก็ถิ้มลูกไว้นำน้องนำแม่
นี่เนาะทุกคนอันนี้ก็คือข้อมูลที่เราได้มาจากน้าสาวพานก็คือ เอื้อยแต้นี่มีผัวชื่อสีทนแล้วก็เอื้อยแต้นี่เคยถือพามา13เดือนแล้วบ่มีลูกเนาะแล้วก็เพิ่นอยู่บ้านดอนก้อยเนาะซึ่งอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่เราได้มาจากน้าสาวพานเนาะแล้วก็เราก็ต้องลุ้นกันต่อไปเนาะว่าต่อไปเราสิ ได้ข้อมูลอิหยังจั่งใดเพิ่มหรือว่าเราสิเฮ็ดจั่งใดต่อไปเพื่อที่จะได้ตามหาน้องสาวอ้ายบุญคงซึ่งชื่อแต้หั้นเนาะก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้ทิพย์ตลอดมาแล้วก็คอยลุ้นคอยเชียร์ไปนำกันก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย